สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจเมื่อนี้ครับมาชี้เป้ารถเก๋งสายประหยัดรถ Eco Car <laughs> ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาในราคาแบบสบายกระเป๋าครับ เอาสำหรับท่านที่สนใจมองหารถใส่งานรถเก๋งใส่ในชีวิตประจำวันใส่ทั้งในเมืองนอกเมืองปกติเมื่อนี้ครับแอ๋วนุแฟนเพจมาชี้เป้าเรารถขนเงินขนทอง เอารถใส่ในชีวิตประจำวัน มาฝากมาตอนท่านผู้ชมนะครับ เอาว่าแล้วตามเบิ่งครับผม นี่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 เมื่อนี้ได้มาตั้งเจ็ดหกแปดครับนี่หรือว่าอ่าเป็นตัวซับซื้อเลยเลขซับนะครับเลขสวยมากเลยอ่าหมายถึงอำนาจบารมีเงินทองเข้าของมากมายครับขนเงินขนทองเข้าบ้าน เป็นรถใส่แบบปลอดภัยเพิ่นว่า <laughs> เลขเลี่ยงเนาะเอาว่าแล้วครับนี่ตัวขอไข่ชอชิงเจ็ดหกแปดอุดรธานีรถคันนี้เป็นรถพร้อมเอกสารพร้อมโอนนะครับเด้อน่าใส่อีกคันหนึ่งมาฝากมาตอน ท่านผู้ชมครับคันน้อยๆแต่ว่าข้างในนี่ โอ้หรูหราครับนี่กว้างขวางน่าใส่ครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบสาม ครับสำหรับรถเก๋ง Eco Car mitsubishi เอ่อตัวเรนเอ่อ mitsubishi mirage ครับตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะครับนี่สามสูบ เอานี่ครับหน้าตาใสๆหล่อๆสงสัยด้านนี้สิผ่านการเปลี่ยนมาใหม่ครับ หน้าตาเพิ่นเลยหล่อใสเลย ส่วนด้านนี้บ่ทันได้เปลี่ยนครับนี่น่าจะเป็นหน้าตาเดิมอยู่ตัวนี้เนาะ <laughs> เอานี่ข้อให้เบิ่งครับรอยสีภายนอกอาจจะมีรอยแตกรอยแหกรอยแหงนิดๆหน่อยๆตามอายุใส่งานตามกาลเวลาเนาะส่วนภาษีนั่นหกแปดนะครับเด้อน่าใส่อีกขั้นหนึ่งมาฝากมาตอนท่านผู้ชมได้พิจารณากันนี่ครับกับรถเก๋งสวยๆสภาพเดิมๆเอ่อทั้งหน้าเพิ่นนี่พี่ศพเพิ่นจะกายมาจักหน่อยครับแต่ว่าเฮาประกอบเข้าสูตรเข้าจักหน่อยก็ได้คือเก่านี่ตัวนี้เนาะเอาทั้งหน้าครับนี่ล้อยางดอกยางก็ใส่งานได้อีกโดนครับนี่ดอกนั่นนะนี่แต่ว่ามีรอยขูดรอยขีดแน่ธรรมดากับรถใส่งานเนาะครับนี่รุ่นนี้เป็นรุ่นเพิ่นเอิ้นว่ารุ่นกระจกไฟฟ้า พวงมาลัย power ครับตัวนี้น่าใส่อีกคันหนึ่งสำหรับรถเก๋ง mitsubishi mirage นะครับภายในกระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าคอนโซลสวยบ่แตกนะครับคอนโซลสวยไม่แตกเกียร์กระปุกแต่ว่าเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้ากำมะหยี่เพิ่นว่านี่นะครับแต่ว่าครอบด้วยหนังเป็นเบาะผ้าแต่ครอบด้วยหนังนะครับนี่ภายในสะอาดน่าใส่อีกขั้นหนึ่งหลังคาโอ้หลังคาสะอาดนะครับบ่มีรอยเจิมครับนี่พวงมาลัย power ด้านข้างประตู เม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมเหลือให้เห็นมองกระเฮอดนี่เหลือให้เห็นครับนี่เหลือให้เบิ้งพร้อมนี่นะครับหลังคามีรอยสีแตกจักน้อยเพราะว่าจอดตากแดดโดนนี่นะครับนี่เอาส่วนก็ก็ประตูบ่มีรอยแกะรอยแง้มนะครับนี่สำหรับรถเก๋งนะครับนี่ด้านขอบฝั่งประตูก็บ่มีรอยแกะนะครับนี่ครับกระจกขึ้นลงดีด้วยไฟฟ้า ทั้งสี่บานเดี๋ยวมาติดสตาร์ทเครื่องให้เบิ่งพร้อม นี่ภายหลังเนี่ยทั้งหลังนะครับนี่เป็นรถที่ว่าน่าใช้อีกคันหนึ่งมาฝากมาต้อนท่านผู้ชมกัน รถเก๋งอ่าตัว Mitsubishi Mirage นะครับนี่ประตูหลังนะครับ กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้งสี่บาน เปิดฝาท้ายให้เบิ่งก่อน นี่ ครับนี่ อึบ อึบแม่โชคเพิ่นบ่อยากอยู่ปานใดครับนะโชคนะครับนี่เอาทางด้านท้ายให้เห็นกันเลยครับนี่รอยเม็ดอกเม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจหารถ Eco Car ไปใส่เนาะนี่ท้ายเดิมนะครับท้ายเดิมมองบอกเลยครับนี่เพราะว่าเม็ดอากยังคือเก่าครับ แต่ว่าโช้คเพิ่นอยากค้ำบ่อยู่ครับล้ออะไรมีนะครับ มีล้ออะไรพร้อมครับแต่ว่าเพิ่นได้ล้างขัดสีสวีวันอ่าตัวนี้ครับนี่ปิดประตูโอ้โหกรึบกรึบเสียงปิดแน่นกิ๊บเลยครับนี่เอาเบิ่งเถอะครับท่านผู้ชมครับนี่ล้อยางดอกยางหนานะครับ ใส่งานได้อีกโดนนะครับ เปิดประตูก่อนนี่ประตูทั้งหลังครับนี่ ครับนี่กระจกขึ้นลงด้วยไฟฟ้าทั้งสี่บาน ปิดประตูโอ้ดังกรึบกรึบเลยครับ ตัวนี้เอาตัวนี้ก็สวยนะครับนี่เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงเบื้องของเครื่องให้ชมนำว่ารถคันนี้ครับนี่เป็นรถที่ว่า ใส่งานนี่เสียงเพิ่นสิเป็นจังไดสตาร์ทให้เบิ่งพร้อมนะครับ นี่ครับ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ชมด้วย นี่นี่นี่ครับนี่ ปึ๊บ นี่ห้องเครื่องเพิ่นครับนี่ อ่าบ่เป็นตะเบิ่งปานใดแต่ว่าหังปกตินะครับใส่งานได้ปกติคือเก่า นี่ครับข้านเดิมหน้าเดิมนะครับเอาเดี๋ยวคำขออนุญาตคำให้เบิ่งคำก่อนครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับนี่ เอาฝากระโปรงเม็ดองเม็ดอากยังคือเก่าคือเดิมเหลือคือเก่านะครับนี่นะครับ ด้านฝากระโปรงเพิ่นนี่ส่องให้ท่านผู้ชมเบิ่งไล่มาตั้งแต่ด้านซ้ายมือครับหม้อแบตเตอรี่หม้อไม้ครับนี่เครื่องนี่บ่ทันได้ล้างครับ แต่ว่าเครื่องเดิมๆเดี๋ยวสตาร์ทให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งพร้อมครับ ว่าเครื่องทำงานปกติบ่นี่นะครับเอามาแล้วครับนี่มาฟังเสียงกันสักก่อนครับวันนี้ นี่กุญแจเพิ่นเด้อครับ ครับ อืมให้ได้ดึงเบรกมือขึ้นปึ๊บ เจีย ปึ๊บ นะแน่น อันนี้มีแอร์พร้อมนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนี่สตาร์ทให้ดูก่อน นี่ ไม่มีไฟโชว์นะครับ นี่สงสัยน้ำท่วมไฟความร้อนบนเขียวหย่องๆอยู่นะครับ นี่นะครับเอารถคันนี้ใส่งานมาอยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสามกิโลนะครับเป็นรถที่ใส่งานบ่ทันได้หลายเลย สำหรับแอร์ แอร์เย็นนะครับเปิดแอร์ให้เบิ่งเลยตัวนี้ครับนี่ โอ้โหแอร์เย็นตัวละครับ แอร์เย็นนะครับไฟไฟฟื้นไฟก็เอาออกนะครับไฟเลี้ยว ครับ นี่ไฟเลี้ยวออกนะครับนี่ตัวนี้สวยสมบูรณ์อีกคันหนึ่งครับมาฝากให้พี่น้องได้พิจารณาครับกระจกขึ้นลงในไฟฟ้าเดี๋ยวไปฟังเบิ่งเสียงเครื่องสักก่อนครับ นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์ทำงาน เบิ่งหม้อน้ำก่อน นี่นะครับหม้อน้ำเพิ่นนะครับ นิ่งๆนะครับนิ่งๆน้ำนิ่งๆครับผม อืม นี่เอาเบิ่งเสียงเบิ่งเครื่องยนต์ครับเบิ่งเครื่องยนต์ นี่ไม่ควันนะครับไม่ควัน ครับโอ้เครื่องยนต์นิ่งมากเลยครับนี่ทำงานปกติคันล่างออกมานี่เขียวงามกึบเลยตัวนี้ครับสำหรับ Mitsubishi Mirage นะครับนี่ราคาค่าตัวจำหน่ายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี่อย่าต่อเด้อนะเพราะว่าต่อนี่รถได้กำไร <laughs> ตัวนี้บอกไว้ก่อนครับเพราะว่าเป็นรถที่ว่าขายตามสภาพแต่ว่าสภาพดีอีหลีรถคันนี้ครับนิ่งครับทำงานนิ่งปกติทุกอย่างเลยความรงความร้อนนี่ยังบ่ขึ้นปกติสุแนว ว่าน่ะเหยียบบึ้นๆเลยครับนี่ ตัวนี้ครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับ เกียร์กระปุกเข้างานง่ายๆครับนี่เกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามนะครับเกียร์สี่ เกียร์ห้า ครับเกียร์ถอยนี่นะครับสำหรับท่านที่มองหารถเก๋งใส่งานรถเก๋งเกียร์กระปุก นะครับใส่งานดูแลรักษากันง่ายๆนี่นี่คันนี้เลยครับแอลโนแฟนเพจขออนุญาตแนะนำครับเป็นรถที่ว่าใส่งานได้ปกติเลยออปชั่นครบทุกอย่างกระจกขึ้นลงโดยไฟฟ้าแบบ smooth smooth นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับทั้งด้านหลังครับขึ้นได้นะครับนี่ทั้งด้านนี้ ครับด้านนี้เอาครับนี่ นี่นะครับ เอาดับเครื่องสักก่อนครับ เป็นรถจดทะเบียนปี ตัวนี้ปีสองพันสิบสามนะครับ ขายจำหน่ายในราคาเพียง
หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
นะราคานี่บอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับผม <laughs> เอาท่านที่สนใจรายละเอียดสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่โชว์ขึ้นหน้าจอครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอลนูแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ